สดีครับวันนี้มันจีจะมาทำโบโลน่ากินเองเป็นอาหารเช้าให้ลูกไปจี้มาเอาโบโลน่าเลยน,นี่เฮตุผลก็มาตัดถุงเอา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 ,เอา,เอา นี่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 นอเนีต้อะมนีสองถอ่อันนี้เป็นถังเศษอาหารอันนี้เป็นถังพวกที่มึง

อย่างนี้วางหน้าเป็นชิ้นหอมแม่ยังกินแล้วนี่พวกนี้วางทบไปเลยก็ออได้อร่อยไอ้ก,กินก็อร่อยแล้วใช่ <c oughs> ตัวนี้ซิลก็ ดุทำอร้อยล้งมือไงโอเคไม่มีที่จับแล้วม่อถืออย่างนี้ละมาเววบเลยตู้ตตูตต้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 ตตตโอ <c oughs> อปิดฟาร์ปิดปกติมันจะอุ่นตัวครึ่งนาทีหนึ่งนาทีประมาณนั้น,ไม,นไม่รู้แล้วร่คาครึ่งนาทีไม่รู้มันยังเย็นอยู่เลยจำจำไม่ได้เพราะว่าปกติปสองนอาทีเลยหนึ่งนาทีครึ่งก็ได้ไม่เป็นอันนี้ก็รอใช่ไหมคะ เป็นรอใช่ไหมคะตอนนี้โบโลน่ากำลังระเบิดอยู่นี่มันระเบิดเพราะอะไรคะเพราะว่าน้ำมันไหมเข้ไหมไม่ใช่มันไม่มีน้ำมันอ่าเพราะว่า มีความร้อนใช่ไหมแล้วแผ่นโนูหน้ามันบางใช่ไหมมันเข้าไปทำไมอ่ะอ่ามันทำความร้อนแล้วมันก็เลยมีเนื้อหมูอยู่แล้วมันก็เลยจะค่อยๆเบิร์นจากข้างในดีสามสองโอเคโอ้ยแต่ร้อนมันนี่ชื่ออะไรว โดนโบอรนา่าเลยฝ่าโดนโบอรนา่าว้าวจับยังไงอนะจะจับยังไงคนนี้ฉันไม่มีที่จับแล้วตรงจานเะนีโ่ยบอรนา่าทำหมดเลยจะขุมไปข้างในเก๊ออกมาตรงนี้ ตุ๊บโอเคมโคเวเบเลยตุ๊บแล้วก็ด okay. ันงี้ร้อนไหมคะถ้าแตะอย่างเงี้ยไม่ร้อนแต่ว่าถ้าแตะตรงนี้ร้อนแน่นอนแสดงว่าขค้ื่อไมโครเวฟมันทำงานจากตรงกลางหรือกลางกลาง เนื่องแกอ,อันที่มันเป็นสีเข้มๆม,มากที่สุดเอาออกมากินอายรตุกไหมคะ <c oughs> ตุกไหมคะโอเคนะนะคะับแคราวนี้ก็ทำบุญได้เสร็จแล้วนะครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย